คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็มี ด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็มี ด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้านเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ส่วนบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะอยู่ติดกับถนนหินคุกนะคะ เป็นถนนหินคุกนะคะ เป็น ด้านข้างของแปลงที่ดินของเรานะคะ และท้ายแปลงที่ดินก็จะอยู่ติดกับถนนดินค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กที่มีเนื้อที่นะคะ สามร้อย ตารางวาค่ะ เอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงไฟฟ้าประปาเนี่ยอยู่ติดด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ จะมีไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กที่เหมาะที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านหรือจะมาสร้างบ้านสวนได้นะคะ เอาไว้พักผ่อนในวันหยุดยาวๆได้นะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราก็จะ เป็นที่สูงนะคะ จากภาพเราก็จะเห็นนะคะ เป็นที่ดินที่ไม่ต้องมาถมดินเพิ่มเราก็สามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะเนื้อที่ สามร้อย ตารางวาเนี่ยเจ้าของขายยกแปลงในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินแปลงเล็กที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อม และที่สำคัญมีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ทางเข้าออกเนี่ยสะดวกนะคะ สามารถเข้าออกได้ถึง สามถึงสี่ ช่องทางเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะ มีด้านหน้าหันมาทางทิศตะวันออกนะคะ ทางทิศตะวันออกในส่วนที่ติดกับถนนคอนกรีตเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรนะคะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตค่ะ รูปแปลงที่ดินของเราก็จะมีรูปคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะสำหรับด้านข้างแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะเป็นถนนหินคุกนะคะ ถนนหินคุกด้านข้างแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตรนะคะ เป็นบริเวณด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะ จุดที่เรายืนอยู่ค่ะ ไฟฟ้าประปาเนี่ย พร้อมนะคะไฟไฟฟ้าประปาเนี่ยอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนดินค่ะ เป็นถนนดินที่ เจ้าของที่ดินนะคะ ได้แบ่งเอาไว้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนสาธารณะด้านในแปลงที่ดินของเราด้านท้ายเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ด เมตรนะคะสำหรับ ถนนด้านข้างของแปลงที่ดินค่ะกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีด้านข้างที่อยู่ติดกับถนนหินคุก ทิศเหนือนะคะก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะคะและมีบริเวณท้ายแปลงที่อยู่ติดกับถนนดินเนี่ยมีความกว้าง อยู่ที่ สามสิบห้า เมตรเลยนะคะสำหรับ แปลงที่ดินของเรานะคะนี่ก็จะเป็นถนนด้านข้างด้านหลังแปลงที่ดินนะคะก็กว้างมากๆเลยนะคะมีความกว้างถึงเจ็ดเมตรเลยนะคะเป็นที่ดินที่ไม่ต้องมาถมดินเพิ่มก็สามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านสวนได้เลยนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยค่ะที่มีบรรยากาศดีนะคะไม่แออัดค่ะอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองขวาวนะคะหมู่ที่ห้าตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยมาประมาณสิบสองกิโลเมตรนะคะที่ว่าการอำเภอโนนไทย โลตัสโนนไทยโรงพยาบาลโนนไทยตลาดสดเทศบาลโนนไทยนะคะหรือสถานที่ราชการที่สำคัญสำคัญของอำเภอโนนไทยเนี่ยก็อยู่ห่างจากเราไปเพียงสิบสองกิโลเมตรนะคะเส้นทางการ มาอย่างแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตมาตลอดแนวนะคะทางเข้าออกก็สะดวกเลยค่ะอยู่ห่างจากโรงเรียน บ้านซินหนองขวาวเนี่ยมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะสำหรับการเข้ามาดูแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยวบริเวณตรงกันข้ามกับ โรงเรียนบ้านซินหนองขวาวนะคะก็จะมีถนนคอนกรีตแล้ววิ่งตรงยาวมาถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะคะระยะทางก็จากโรงเรียนซินหนองขวาวก็มาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะส่วนถนนลาดยางเส้นหลักนะคะเป็นถนนทางหลวงชนบทเส้นสองศูนย์หกแปดนะคะเส้นจากโนนไทยไปยังหนองสวงค่ะห่างจากแปลงที่ดินของเราไป หกกิโลเมตรนะคะของเราจะแยกจากถนนสองศูนย์หกแปดเนี่ยมาบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะก็จะแยก บริเวณอบต.สำโรงค่ะแล้วก็เข้าเลี้ยวเข้ามาอย่างบริเวณแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นถนนลาดยางและถนนคอนกรีตมาตลอดแนวนะคะเส้นทางเข้าออกก็สะดวกด้วยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีแนวเขตชัดเจนค่ะมีหมุดของกรมที่ดินแล้วก็มีเสาคอนกรีตนะคะก็ ปักไว้ทั้งสี่ด้านของแปลงที่ดินนะคะแนวเขตชัดเจนนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะก็เป็นที่ดินแปลงเล็กค่ะที่มีเนื้อที่อยู่ที่สามร้อยตารางวานะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะไม่ติดภาระใดๆค่ะขายยกแปลงนะคะสามร้อยตารางวา สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินแปลงสวยที่มี ด้านข้างด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยติดถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยนะคะเป็นที่สูงนะคะบริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองขวาวหมู่ที่ห้านะคะตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านสวนนะคะก็แปลงนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะและที่สำคัญก็คือ เส้นทางการเข้าออกสะดวกและไม่ต้องมาถมดินเพิ่มไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินตามพิกัดที่เราได้ให้ไว้ใต้คลิปนะคะเราสามารถคลิกไปดูพิกัดด้านใต้คลิปของเราได้นะคะหรือจะอ่านรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะใครที่ฟังไม่ทันก็จะมีรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะหรือจะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์แอดของเรามาได้นะคะไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ